สวัสดีค่ะ คุณนัทบ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ วันนี้นะคะใครที่กำลังมองหาบ้านโซนสายไหม สุขาภิบาล 5 อเงิน เพิ่มสิน แนะนำโครงการนี้เลยนะคะ หมู่บ้านอรุณธรอยู่สุขาภิบาล 5 ซอย 45 ค่ะ หลังนี้เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นขนาดกลาง เป็นบ้านแปลงมุม 17 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ตกแต่งให้ใหม่พร้อมเข้าอยู่ ฟรีโอน ฟรีเฟอร์นิเจอร์ ฟรีแอร์ให้อีกด้วยนะคะ สนใจนะคะทักมาได้เลย เรากั้นความเป็นส่วนตัวด้านซ้ายด้านขวาให้ทั้งหมดแล้ว ด้านบนนะคะเป็นหลังคาเมทัลชีทกันความร้อนให้ด้วยค่ะ
ต่อไปนะคะมาชมภายในห้องโถงกันต่อเลยค่ะ ห้องโถงกว้างมากนะคะ 17 ตารางวา 2 นอน 2 นะเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น หมู่บ้านอรุณธรอยู่ในโซนสายไหม 45 นะคะ อยู่ในโซนสุขาภิบาล 5 ซอย 45 นะคะ เส้นนี้เข้าสายไหม เข้าลำลูกกาพหลโยธิน อเงิน เพิ่มสินจตุโชติได้ทั้งหมดเลยนะคะ ห้องโถงกว้างมาก ด้านบนนะคะนัททำเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟให้ ด้านบนทำเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟให้เป็นไฟ LED ให้ทั้งหมดแล้วนะคะ ฝ้าหลุมซ่อนไฟให้อย่างสวยงามเลย ห้องโถงกว้างมากนะคะ เดินทางง่าย เดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ ห้องน้ำชั้นหนึ่งค่ะ สุขภัณฑ์นัดเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ shower ชักโครกเปลี่ยนให้ใหม่ยกเซ็ตค่ะ ต่อไปโซนห้องครัวค่ะด้านหลังของตัวบ้าน ห้องครัวกว้างมาก ห้องครัวกว้างมากเราปูกระเบื้องให้เต็มเลยนะคะ เราปูกระเบื้องให้เต็มทำเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อยแล้ว ห้องครัวใหญ่มากใครต้องการหาห้องครัวกว้างๆใหญ่ๆแนะนำหมู่บ้านอรุณธรได้เลยนะคะ เดินทางก็ง่ายสะดวกเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยค่ะ นี่เลย แล้วก็ด้านข้างนะ หลังนี้เป็นบ้านแปลงมุมนะคะ หลังนี้เป็นบ้านแปลงมุม หลังสุดท้ายของตรงนี้นะคะมีห้องโถงกว้างมาก ด้านบนค่ะ ถ้าสนใจนะคะรีบจองได้เลย 2 นอน 2 น้ำ 17 ตารางวา ฟรีโอน ฟรีดาวน์พร้อมบริการที่ขอสินเชื่อให้ฟรี แถมฟรีปั๊มน้ำ แท็งน้ำ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าจองตอนนี้สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่จองตอนนี้นะคะ เรามีแถมแอร์ให้อีก1ตัวจ้า จองบ้านกับนัทแถมแอร์ให้ด้วยนะ ห้องด้านบนค่ะชั้นที่2ชั้นที่2จะมี2ห้องนอนนะคะ ห้องนอนแรกนะคะหันไปทางด้านหลังของตัวบ้าน ห้องนอนแรกนะคะ หลังบ้านไม่ชนใคร ห้องนี้หลังบ้านไม่ชนใคร เปิดหน้าต่างมาคือลมโปร่งโล่งสบายนะ ลมโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะคะ นี่เราเป็นบ้านแปลงมุมนะคะ ต่อไปห้องน้ำชั้น2ค่ะ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำนัดเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะคะ shower ชักโครกอ่างล้างหน้าปูกระเบื้องให้เต็มค่ะ ต่อไปห้องนอนห้องแรกค่ะไปทางด้านหน้าของตัวบ้าน บ้านหันหน้าทางทิศเหนือนะคะนี่ห้องนอนห้องแรก ห้องนอนกว้างทั้งสองห้องเลยนะสองนอนสองน้ำค่ะหลังนี้อรุณธรสองนอนสองน้ำใครที่อยู่โซนสายไหมหาบ้านโซนสายไหมโซนสุขาภิบาล5อเงินเพิ่มสินแนะนำหลังนี้ได้เลยนะคะ เข้าออกได้หมดเลย นี่ ระเบียงด้านหน้าค่ะ ถ้าสนใจนะคะ จองหาติดต่อนัดตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ เรายินดีเปิดบ้านให้ชมได้ทุกวันค่ะ สนใจทักมาตามเบอร์ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ